ในวันนี้ PPS News เรายังคงเกาะติดกับข่าวสถานการณ์ COVID-19 เราเลยพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ LOTUS สาขามีนบุรี เพื่อพบกับพี่เก๋ผู้จัดการโครงการ ว่าแต่ที่ LOTUS แห่งนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับการฉีดวัคซีน COVID-19 กันนะ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองให้พี่เก๋พาเดินดูกันดีกว่า ว่าในการฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ครับหนึ่งนะครับที่นี่เนี่ยพอดีทาง TESCO เนี่ยเขาประสานงานกับหอการค้าไทย แล้วก็กระทรวงอนามัยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วครับแล้วก็พื้นที่ใช้งานเนี่ยทาง TESCO เองเขาเหมือนกับว่าอยากจะ support ทางเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน COVID นะครับก็เลยมีการติดต่อจากหอการค้าไทยประสานงานมาที่ทาง TESCO ซึ่งโดยมี CP นะครับเป็นตัวกลาง ก็เลยเลือกที่ LOTUS มีนบุรีเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างกว้างที่จอดรถเยอะ นะครับแล้วก็ค่อนข้างสะดวกในการขึ้นลงถึงได้เลือกที่ LOTUS มีนบุรีครับผม
แล้วที่นี่คือเรามีระบบการจัดการยังไงคะขั้นตอนยังไงก่อนที่ฉีด
ครับ นะครับก็ทางนี้จะเป็นทางเข้าทางขึ้นเนี่ยจะมีแค่ทางนี้ทางเดียวที่ขึ้นจากชั้น 1 มาถึงชั้น 2 ก็จะทะลุผ่าน food court เข้ามานะครับซ้ายมือที่เราเห็นตรงคอมพิวเตอร์ 2 จุดนี้จะเป็นจุดที่เช็คสิทธิ์โดยบัตรประชาชนเสียบเข้าไปในกล่องที่เป็นกล่อง control ของเขาเช็คว่าคนนี้มีสิทธิ์ตามที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อมไว้ไหมมีสิทธิ์ปุ๊บเข้าไปทางด้านซ้ายมือสุดก็คือวัดความดันพอความดันเสร็จปุ๊บคุณความดันปกติสามารถมีสิทธิ์ฉีดได้ กดบัตรคิว ปุ๊บแล้วก็เดินวนนิดนึงไปที่จุด คัดกรองจุดคัดกรองก็จะมีการถามเกี่ยวกับการโรคมีโรคประจำตัวไหมอะไรไหมจุดคัดกรองยาวไปเลยพอคัดกรองผ่านปุ๊บเก้าอี้ที่หันหน้าตรงนี้จะเป็นคัดกรองพอไปด้านนู้นเก้าอี้จะหันหน้าเข้าผนังละ จุดด้านนี้ก็จะเป็นจุดที่ คนที่ผ่านการคัดกรองทั้งหมดแล้วก็จะมานั่งรอฉีดทั้งหมดนี้นะครับใช่ครับนั่งรอฉีดเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่นั่งรอพักหลังฉีดรอดูอาการเนี่ยก็จะมีจุดนั้นเป็นเดี๋ยวจะมีเตียงพยาบาลมาลงเป็น2จุดประมาณสัก 4-5 เตียงให้สมมติในเคสที่คนมีอาการหรือมีแล้วแต่ก็จะมีทีมแพทย์ก็คือคอย support 1จุดตรงนี้1จุดนะครับด้านนู้นจะเป็นห้องพักของแพทย์พยาบาลที่อยู่ด้านในเอาไว้พักผ่อนนะครับก็แค่นี้แหละครับพอฉีดเสร็จนั่งดูอาการไม่มีปัญหาปุ๊บก็จะเดินตรงนี่วนลงมาได้เลื่อนกลับบ้านครับ จบเลยรูดวันหนึ่งก็คือ น่าจะฉีดได้ไม่เกิน 1,000 โดสต่อวันนะครับไม่เกิน 1,000 โดสสำหรับคนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมเท่านั้นนะครับในช่วงนี้ก่อน ครั้งนี้เนี่ย 21 ไปจนถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องดูขึ้นอยู่กับวัคซีนที่กระทรวงอนามัยแจ้งมา ก็สำหรับเรื่องวัคซีนนะครับผมมองว่ายังไงวัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอน การฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงให้ลดน้อยลงกับตัวเราเองแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ที่เกิดขึ้นในประเทศเพราะฉะนั้นฉีดดีกว่าไม่ฉีดแน่นอนครับฉีดกันดีกว่าครับวัคซีนครับ
กล้าแกร่งทั้งกายและใจ ประกาศนามไว้นักสู้ PPS